สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ อยู่กับผม TRNRK วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปืน สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ ที่ผมพูดเกี่ยวกับปืนของสาย Assault วันนี้ผมก็จะตั้งใจว่าจะทำให้จบซีรีส์นั่นก็คือทำให้ครบทั้ง สี่ สาย วันนี้สายที่ สอง ครับ ผมจะพูดถึงสาย Recon ครับว่า Recon เนี่ยเราควรเล่นปืนอะไรดี Recon นะครับจะแบ่งปืนที่สามารถเล่นได้เนี่ยห้าประเภทเลยนะ ก็คือปืนไรเฟิลปืน เอส เอ็ม จี ปืนลูกซอง ปืน Marksman แล้วก็เป็น sniper rifle ครับ ผมจะแนะนำทั้งหมด สาม สาย โดยผมจะเว้น เอส เอ็ม จี กับ shotgun ไว้ เนื่องจากสายนี้เนี่ยมันเป็นสายที่เน้นระยะเนาะ ผมอย่างหนึ่งผมไม่ชำนาญ เอส เอ็ม จี กับ shotgun ผมเลยจึงไม่แนะนำจะแนะนำเป็นไรเฟิล Marksman แล้วก็ sniper rifle พูดถึงเรื่องไรเฟิลก่อน ตอนนี้นะครับไรเฟิลเนี่ยผมให้ทั้งหมด สาม กระบอกเลยนะหนึ่งก็คืออ่า เค สี่ หนึ่งหก ขอเพิ่มเติมตัวนี้นิดนึงครับว่าระหว่าง Hackclaw กับ Luna เนี่ยอาวุธที่มีเนี่ยมันไม่เท่ากันเว้ย เดี๋ยวจะไปดูทางฝั่งของ Hackclaw ก่อนนะครับ ในหมวดไรเฟิลนะครับ Hackclaw จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด กระบอกนะครับ เค สี่ หนึ่ง เอ เค เอส เอ็ม สิบหก เค สิบห้า พี ที อาร์ ห้า สามสิบสอง เอส จี ห้าห้าสอง SCAR-H แล้วก็ เอ ยู จี เดี๋ยวดูทางฝั่งของ Luna ครับ Luna มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กระบอกเหมือนกัน แต่ว่า Luna จะมีในฝั่งของ เอ ยู จี เอ เค เอส เอ็ม สิบหก เค สิบห้า พี ที อาร์ สามสิบสอง คิว บี แซด เอส จี ห้าสอง แล้วก็ SCAR-H ครับ สิ่งที่ สอง ตัวนี้แตกต่างกันอยู่ตรงนี้ครับสำหรับตัว Luna เนี่ยจะมีทางฝั่งของ คิว บี แซด เพิ่มเข้ามา แต่จะไม่มีทางฝั่งของ เค สี่ หนึ่ง ทางฝั่งของ Hacklaw ครับผมจะมี เค สี่ หนึ่งหก เพิ่มเข้ามา แต่ว่าในหมวดไรเฟิลจะไม่มี คิว บี แซด เห็นไหม ในส่วนปืนอื่นๆ ผมว่าน่าจะมีเท่ากัน แต่นี่แหละที่ต่างกันในหมวดไรเฟิลต่อมาที่ผมจะพูดถึงคือกระบอกนี้ครับ ARC เอ ยู จี ของเราเอง ARC เนี่ยเป็นปืนที่อัตราการลั่นเนี่ยไม่ถึงกับแย่นะ เพราะว่าเห็นไหมมันดีกว่า SCAR กับ หนึ่งร้อย กว่าๆเลย มันดีกว่า SCAR เห็นไหมครับ อีกอย่างหนึ่งเห็นไหมสังเกตว่าความเสียหายเนี่ยอาจจะน้อยกว่า SCAR ก็จริง แต่ว่าถ้าเอามาแต่งแล้วก็ทำนู่นทำนี่เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่ามันนิ่งมากเลยนะ ARC เนี่ยเป็นปืนที่ระยะดีครับ เน้นเป็นระยะกลางถึงไกลนะ ระยะใกล้เนี่ยก็ค่อยว่ากัน เพราะว่าเราจะมาพูดถึง Recon เป็นหลัก ถ้าระยะใกล้เนี่ยผมจะเน้นไปทาง Assault มากกว่า แต่บางคนอาจจะต้องการที่แบบว่าพี่ครับผมเป็นสายเดินทิม แต่ว่าผมคิดว่าบางจังหวะเนี่ย skill ของ Recon มันมีประโยชน์กว่า ก็คือปักเสา ปักเสา beacon ปักเสาเกิดอ่ะ ก็ถือว่าคุณก็ไปเลือกใช้ปืนกันเอง เอส เอ็ม จี อะไรก็ว่าไป แต่ว่าอันนี้ผมจะพูดถึงระยะกลางกับไกลก็เป็นพอนะครับ ARC เป็นปืนที่ค่อนข้างดี หลักการแต่งก็ผมแต่งประมาณนี้นะ ก็นิ่งมากนะครับ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งกระบอกต่อมาที่ผมจะพูดถึงก็คือกระบอกนี้ครับ เอส จี ห้ ห้าห้าสอง เป็นปืนที่รัวสังเกต เก้าร้อย พี่มาพ่อแม่พี่น้อง เก้าร้อย รัวกว่ากระบอกนี้ แต่ยังว่า damage ค่อนข้างน้อย สังเกตไหมครับ damage น้อยกว่ากระบอกนี้อีกนะ แต่รัวกว่านะ เอส ซี ห้าห้าสอง เป็นปืนที่แต่งดีๆ โคตรนิ่ง บวกกับความรัวของมัน มันจึงเป็นปืนที่ค่อนข้างจิปาถะใช้ได้หลายระยะ คุณจะไปเดินสอยก็ไม่มีปัญหาเพราะรัว คุณจะยิงระยะไกลก็ไม่มีปัญหาเพราะว่านิ่ง การแต่งของผมก็จะแต่งประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ที่ description อีกทีนึงครับ เผื่อมีคนอยากได้โค้ดนะ เอส จี ห้าห้าสอง ผมจะแนะนำปืนไรเฟิลแค่นี้ เพราะว่าคาสิบห้าก็อย่างที่บอกว่ามันดีอยู่แล้วเนาะ สมมุติว่าใครอยากรู้อะไรดีๆกว่านี้เกี่ยวกับปืนที่มัน เอ อาร์ ก็ไปดูคลิปก่อนอันนี้เป็นสาย Assault ได้ ต่อมา main หลักของมันก็จะเป็นระยะไกล ผมจะแนะนำกระบอกอย่างไรกระบอกพอ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถือว่าฝึกฝีมือมือใหม่เริ่มต้นสำหรับคนที่ยังหาแนวทางไม่เจอ แต่ผมคิดว่าหลังจากคุณดูคลิปนี้ไปเนี่ย คุณอาจจะพอจับจุดได้บ้างแล้วสำหรับ Marksman นะครับ ปืนที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือกระบอกนี้ครับมินิสิบสี่ ปืนแจกนั่นเอง ปืนนี้เนี่ยมันเป็นปืนที่เอาง่ายๆแหละ damage มันแรงเห็นไหมระยะหวังผลมันก็ไกล หนึ่งร้อยสี่ เมตร ซึ่ง damage ยี่สิบห้า เนี่ยแน่นอนแหละสี่ทีไม่เกิน ห้า นัดไม่เหลือแน่นอน แล้วปืนมันเนี่ยค่อนข้างรัวนะ เกือบ หกร้อย อาร์ พี เอ็ม สังเกต เลยทำให้ปืนนี้เนี่ยมันเป็นปืนในดวงใจของผมครับ ก็สังเกตจาก skin ปืนนะว่าปืนไหนเนี่ยที่มัน skin ปืนเป็นสีส้มนี้ก็แปลว่าเรายิงไปเยอะแล้วเนาะ พอทุกคนเริ่มยิงปืนหรือเริ่มแต่งปืนพวกนี้เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะจับจุดได้แล้วก็ไม่ต้องดูคลิปผมแล้ว ประมาณนี้ครับ ปืน Marksman ผมแนะนำเป็นมินิสิบสี่ แรงดี นิ่ง ระยะก็ดีต่อมาสายสุดท้ายเป็น sniper rifle แน่นอนครับว่าผมก็จะแนะนำปืนไหนไม่ได้เลยนอกจากกระบอกนี้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ถามว่าทำไมไม่แนะนำปืนเริ่มต้นพี่ โอ้โห เห็นไหมทุกคนสังเกตนะครับ อ่ะ damage ของ เอส วี เก้าแปด เจ็ดสิบหก damage ของ อาร์ เก้าสาม เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ damage ของ เอ็ม เจ็ดร้อย เจ็ดสิบสอง damage มันเกาะกลุ่มเฉลี่ยกันไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ทุกคนดูดิ ซึ่งแน่นอนแหละว่ามันโดนตัวสองนัดตายชัวร์ๆแต่ถ้าถามว่าสมมุติศัตรูเขาเลือดไม่เต็ม แต่ว่าเขาอาจจะเจ็บมานิดนึง แล้วยิงไป ไอ้ปืนสามกระบอกเนี้ยมันอาจจะไม่ตายทุกคน แต่ว่ายิงหัวตายแน่นอนแหละ แต่เกม Delta Force ทุกคนเข้าใจไหมว่ามันเป็นเหมือน Call of Duty คนมันวิ่งเร็ว มันสไลด์ มันพุ่ง มันกระโดด มัน skill มันเร็วไปหมด ผมเลยแนะนำเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับ เพราะว่า damage ของมันเนี่ยมันสามารถอุดรอยรั่วทุกอย่างเราได้ แน่นอนแหละว่าระยะเนี่ยภายในร้อยเมตรเนี่ยถ้ายิงโดนช่วงบนเนี่ยมีโอกาสแต่ว่าผมลองละแม้ว่าจะยิงภายในร้อยเมตรเนี่ย damage ก็ไม่ขึ้นร้อยนะครับ damage มันก็จะลดทอนตามระยะห่างของมันเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเราจะยิงกลางอกในระยะ หกจุดห้า เมตรอ่ะหกเมตรขึ้นแปดสิบห้านะครับเดี๋ยวเอาใหม่รีรีรี อ่ะ เราขึ้นมาเหนือนิดนึง มันคอ เล็งแล้วยิง อ่ะ ขึ้นหนึ่งร้อย เห็นไหมครับว่ามันต้องยิงช่วงไหน นี่ครับ ช่วงนี้ขึ้นมา มันถึงจะขึ้นหนึ่งร้อยให้เรานะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลองกันในระยะ ห้าสิบ เมตร ผมจะยิงไปที่ อกเหมือนเดิมนะ damage ขึ้นที่ ห้าสิบเก้า ครับ เห็นไหมว่ามันลดทอนตามระยะของมัน อ่ะ เดี๋ยวผมยิงระยะคอบ้างนะ เป็นประมาณคอ อ่ะ ยิงให้ตายก่อน อ่ะ ลี่ ประมาณคอ โอ้โห damage ขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะ อ่า ตามหลักเนี่ย เกมยิงปืนเนี่ย ถ้า damage โดนหัวนะครับ มันจะเหมือนจะคูณสองนะ ผมจำไม่ผิด อ่ะ เรายิงคอนะ คอ อ่ะ คอดอกนี้มันไม่นับครับ ไม่ headshot เห็นไหมว่าถ้าคุณเล่นปืนสามกระบอกนี้เนี่ย แล้วคุณคิดดูดิ ขนาด เอ ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะ มัน damage หนึ่งร้อย ระยะของผลหนึ่งร้อยอ่ะ มันยังยิงต่อจ่อกลางตัวยังไม่ตาย แล้วนับภาษาอะไรกับปืนพวกนี้ล่ะครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ถึงแม้ของแต่งมันจะน้อย กระสุนอะไรอะไรเอ่ยเนี่ย มันจะน้อยให้มาน้อย แล้วก็บวกกับคุณต้องเวลสามสิบห้าถึงจะปลดล็อก แต่ damage ของมันเนี่ย สามารถชดเชยข้อเสียของมันได้เลย ทำให้ผมยกให้ปืนใน Sniper Rifle เนี่ยเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะ แทนที่จะเป็นกระบอกอื่น ไปลองไปดูตัวอย่างเกมที่ผมเล่นกันเลยนะสำหรับ เอ ยู จี นะครับ ที่เป็นปืนของทั้งฝั่งของ Recon ทั้งสองตัวเลย Luna Hacklaw เอ ยู จี เนี่ยเป็นปืนที่นิ่งนะ ระยะค่อนข้างไกล ยิงเนี่ยได้หลายระยะเลย กลางไกล แต่ใกล้เนี่ยมันยิงได้ แต่ว่ามันมีปืนที่สามารถสู้มันได้เยอะ เอาง่ายๆคือถ้าจะให้วัดกันระยะใกล้เนี่ย คือเราต้องหัวจริงๆ ถ้าไปเจอคนคมๆ หรือว่าไปเจอคนที่เขาใช้ปืนที่รัวกับเราเนี่ย เราก็มีโอกาสแพ้ได้ แต่ระยะกลางถึงไกลเนี่ยด้วยความนิ่งของมันครับทำให้เราเนี่ยวัดได้หลายคนเลยนะ ได้หลายระยะได้หลายปืนเลย ปืนเนี่ยผมบอกเลยว่าผมรัวแข่งกับ sniper เลย ผมมองไปไหนเห็น sniper ก็เลนกล้องเนี่ยว่าว่าเป็นแวมอยู่บนเขา ผมก็สวนเลยนะครับ โดนไม่โดนช่างมัน แต่ว่าขอได้สวนเพราะปืนมันนิ่งจริง
Allied forces are attacking objective Bravo one.
Target down! No secrets under my arrow. Tango down!
The enemy in objective Charlie two has been neutralized. Hurry up!
Smoke barrage ready.
ในส่วนของ เอส จี ห้าห้าสอง เป็นปืนที่ผมบอกว่ามันรัวกว่า เค สี่หนึ่งหก อีกนะ มันรัวกว่าจริง แต่ว่ามันเบากว่านิดหน่อย ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นปืนที่รัวมากๆครับ เราแต่งดีๆ เราขอแค่ลากเป้าให้โดนมันพอ ลากเป้าไปให้โดนคนอ่ะ ปืนนี้เป็นปืนที่ตอบโจทย์นะ คนใช้กันเยอะมากนะครับ บางคนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับเอ่อม้ามืดเนาะ แต่ความจริงคนเขาใช้กันเยอะนะ แล้วก็การแต่งเนี่ยมันแต่งหลายสไตล์เลย แต่งสั้นๆเร็วๆ เน้นเก็บหลังนะครับ Recon เนี่ยจุดเด่นของมันคือ skill มันค่อนข้างที่จะมี damage แล้วก็เล่นง่าย อย่างแฮกลอก็มี skill ปามีด ถ้าเราจวนตัวกดแฟลชแล้ววิ่งสวนก็ได้ ลูน่าเราสามารถใช้ธนูเนี่ยตั้งรับโซนพื้นที่ได้ เพราะว่าเวลายิงธนูไปมันช็อตเนาะทำให้พื้นที่ในการเล่นเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการเล่นในสภาพแวดล้อมไหน แล้วก็สำคัญเลยคือไอ้ skill พวกนี้เนี่ยไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการสแกนศัตรูตรวจจับศัตรูทำให้ position ของเราเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่าเราอยากจะเล่นกับศัตรูเนี่ยในทิศทางไหน เพราะว่าเรารู้ตำแหน่งของศัตรู ปืนนี้เนี่ยเลยเหมาะสำหรับคนที่เน้นตั้งรับในที่แคบก็ได้ ถ้าคุณจะรัวแข่งกับปืนระยะไกลๆเนี่ยมันก็พอได้แหละ แต่ว่ามันยิงนานหน่อย เพราะว่า damage มันเบา สังเกตจาก stack ของมันเนี่ยความเสียหาย สิบเก้า แล้วก็ระยะทำการเนี่ยที่ สี่สิบสอง เมตร ซึ่งมันไกลก็จริงนะครับ แต่ด้วยความ damage มันน้อยยิงไปใช่ไหม คุณเชื่อไหมสักประมาณระยะเนี่ยห้าสิบ เมตรขึ้นไปเนี่ย damage มันอยู่ สิบ นิดๆกว่าๆเองครับทำให้เรายิงเนี่ยเป็น สิบ นัดเลยนะกว่าเขาจะตาย ดังนั้นปืนเนี้ยมันเป็นปืนที่ feel คล้ายๆ เอส เอ็ม จี จะว่าแบบนั้นก็ได้นะ
Strategic beacon deployed.
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
ไรเฟิลผ่านไปแล้วครับ แล้วดูฝั่งของ Marksman เนี่ยมินิสิบสี่เนี่ยผมบอกเลยว่ามินิเนี่ยมันเป็นปืนที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันโหดอยู่แล้วนะสำหรับใครที่เคยเล่น พับ จี Mobile มาเนี่ยปืนเคาะเนี่ยมินิมันโหดมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งเกมนี้เนี่ยพอเราได้ประโคมของแต่งมันเข้าไปนะโอ้โห ผมบอกเลยว่าเราคือกดยี่ยี่ยี่กันนะผมตอนยิงผมก็กดยี่ผมไม่มีแบบเล็งเคาะเคาะเคาะผมวางเป้าผมกดรัวเลยง่ายสบายเลยอย่างเนี้ยไม่เกินห้านัดร่วงแน่นอนนะระยะทำการไกลด้วยหนึ่งร้อยสี่เมตรบวกกับกระสุนที่เราสามารถแต่งเพิ่มได้สามสิบนัดก็คือหนึ่งแม็กเนี่ยต้องมีอย่างต่ำ หนึ่งถึงสอง ตัวถึงสามตัวเลยที่ตายนะครับถ้าเรายิงโดนจริงๆแล้วบอกว่าถ้ายิงโดนหัวเนี่ยโอ้โหสองนัดก็ไปสวรรค์แล้วนะยิงเคาะเคาะแข่งกับพวก sniper ที่เขาเป็น bolt action อ่ะพวกสไน sniper rifle อ่ะผมบอกเลยว่าเขาไม่ทันยิงเราหรอกเรายิงเขาเขาก็หน้าไหวหน้าไหวเขาก็เสียศูนย์แล้วครับไม่มีใครกล้ายืนวัดกับเราจนถึงที่สุดนะพอเราเป็น marksman ไงเรารัวกว่าเราแบบอำนาจการทำลายล้างของเราเนี่ยมันต่ำกว่าจริงแต่ว่าประสิทธิภาพในการจู่โจมเราเนี่ยมันสูงกว่าต่อมาสำหรับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เอ ดับเบิลยู เนี่ยมันเป็นปืนที่แน่นอนแหละ damage มันแรงอยู่แล้วและการที่จะจะจัดการศัตรูเนี่ยก็มีวิธีเดียวคือยิงให้โดนหัว เอ ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยผมเลยตั้งชื่อให้มันว่ามันเป็นแบบ Sniper Slayer เอาไว้ตามล่า sniper บนเขาเพราะว่า ด้วยความที่ทุกคนดูดิ damage มันสูง หนึ่ง หัว หนึ่ง นัดแน่นอน ระยะไกลๆ ร้อย เมตรกว่า ร้อย สองร้อย เมตรเนี่ยก็ตายนะครับ แล้วยิ่งทุกคนเนี่ยใช้ scope นี้นะ มันคือ Insight Scope นะครับ โดยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการคำนวณจุดตกของวิถีกระสุน สามารถคาดการณ์จุดตกคำนวณจุดตกได้ เพียงแค่เราเนี่ยใช้ให้เป็น อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนใช้นะ ว่าไอ้ Insight Scope เนี่ยมันใช้ยังไง ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในห้องซ้อมแล้วนะ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นไกลๆเลยนะ อ่าลากไปเลย อ่ะสองร้อยเมตร สองร้อยเมตร อ่ะไกลๆเลย เราเล็งไปใช่ไหมครับ จังหวะนี้เนี่ยให้ทุกคนสังเกตปุ่มที่ผมตั้งไว้ หน้าตาเป็นแบบนี้ กดเข้าไป เห็นไหม จุดแดงมันจะลงมา อ่ะเห็นไหม จุดแดงมันจะไม่ตรงจุดที่มันตัดกันของเส้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราคูณสิบสองไป เรากดประมาณสองร้อยนะครับ แล้วเราวางจุดแดงให้ตรง จากนั้นยิง เห็นไหม มันเข้าหัว เปรียบเทียบกันในระยะ สองร้อย เมตรนะครับ ทุกคนสังเกตนะ ตรงนู้นเลย สองร้อย เมตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะยิงแบบไม่ปรับนะครับ สังเกตด้านบนเป็นระยะ ศูนย์ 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 เมตรเลย ก็คือเราไม่ได้ปรับ Inside Scope นะครับ แล้วเรายิงหัวนะ เห็นไหมครับ มันไม่โดนหัว อ่ะ หัวใหม่นะ สังเกตไหมว่า เอ่อ hit mark ของมันเนี่ย มันไม่ขึ้นโดนหัวนะครับ แต่พอเรากดตรงปุ่มนี้ สังเกตเห็นไหมว่าไอ้ Inside Scope เนี่ยมันจะคำนวณจุดตกกระสุนให้เรายิงใหม่ อ่า เป็นสองขีดนะ เห็นไหมว่ามันโดนหัวแล้วระยะ สองร้อยหนึ่งจุดสี่ เมตร อ่ะ โดนหัวแล้ว นี่นะครับก็คือข้อดีของ Inside Scope นะครับ สามารถคำนวณจุดตกของการย้อยกระสุนได้ อย่าลืมนะว่าเกมนี้เนี่ยมันบาง mechanic เนี่ยมันสมจริง มันเลยมีการทำการย้อยของลูกกระสุนตามระยะของมันประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ Recon เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำเกี่ยวกับสายไหนก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ จะได้ดูเป็นประดับความรู้หรือว่าอะไรแนะนำดูเพลินก็ได้นะครับผมลาไปก่อน สวัสดีครับ